ใครดูคลิปนี้ขับเร็วขึ้นแน่นอน การที่เราจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ให้มันเก่งเนี่ย เราจะต้องเข้าใจระบบกลไกของเกมที่ทีมงานเขาสร้างขึ้นมาครับ และเกม KartRider นี้ก็เช่นเดียวกัน มันเป็นยังไงไปดูเลย นี่คือขับตรงเฉยๆ ความเร็ว 280 อันนี้กดเลี้ยวค้างเฉยๆ ความเร็ว 240 อันนี้เลี้ยวแล้วกด drift ด้วย ความเร็ว 290 ดูใหม่ เลี้ยวและ drift ตาม 290 กดเลี้ยวก่อนแล้ว drift ตาม แล้วปล่อยมือ ความเร็วพุ่งไป 290 ทีนี้เราก็ได้ข้อสรุประบบของเกมนี้ว่า เวลาเรากด drift เนี่ยความเร็วจะลดลงครับ แต่ความเร็วจะพุ่งทันทีหลังจากที่เราปล่อยมือนะ ช่วงที่รถมันไหลไปเนี่ยความเร็วจะพุ่ง เพราะฉะนั้นถ้ารถยิ่งไหลไกลเท่าไหร่ ความเร็วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนานเท่านั้นครับ เราเลยกดเลี้ยวประคอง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 เพื่อให้มันไหลไกลมากที่สุดอย่างนี้ จากที่ทดลองเมื่อกี้ อย่าลืมว่าเรากด drift เนี่ยความเร็วมันลด เพราะฉะนั้นเราต้องกด drift ให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ครับ ถ้ากด drift นานไปความเร็วไม่พุ่งครับ อันนี้ 25 เอง ไหลจริงแต่ไม่พุ่ง ดูใหม่นะ อันนี้กด drift นานไป มันไหลให้ก็จริงครับ แต่ความเร็วไม่พุ่งนะ เพราะฉะนั้นครับ เราจะต้องกด drift ให้เบาที่สุดครับ สกิดนี่ 290 สกิดเบาๆเลย ดูใหม่ ปึ๊บ เบามาก 290 ครับ ปล่อยมันไหลไปเลย ปล่อยมือเลยนะ ดูใหม่ ซูมให้เห็น เนี่ย กดแล้วเนี่ย จึ๊บนึงเนี่ย เอาแค่นี้พอครับ เพราะฉะนั้นสรุปทั้งหมดนะครับ ระบบของเกมนี้รถยิ่งไหลไกลมากเท่าไหร่ แปลว่ายิ่งเร็ว แล้วก็ยิ่งแตะ drift เบามากเท่าไหร่ก็แปลว่ายิ่งเร็วครับ กดเลี้ยวก่อนนะ เลี้ยว drift แล้วก็ประคอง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 ให้ไหลไกลที่สุด เลี้ยวก่อนแล้วค่อย drift ปล่อยมือไหลคลัตช์ เลี้ยวก่อนแล้ว drift เบาๆปล่อยมือไหลคลัตช์ ดูใหม่นะครับช้าๆ กดเลี้ยวก่อน drift เบาๆ โค้งยาวอย่างนี้ประคองให้มันไหลประคองประคองประคองให้มันไหล ได้มุมแล้วก็หักกลับคลัตช์ออกนะครับ เลี้ยวก่อนนะ แล้วก็ค่อยสะกิดเบาๆ drift แล้วก็ปล่อยไหลคลัตช์ ทุกโค้งนะให้เลี้ยวก่อน เลี้ยว drift สะกิดปล่อยมือไหลไปเลย แล้วก็คลัตช์ แค่นี้เองครับง่ายๆเลย ทีนี้นอกจากไหลไกลแล้วกด drift ก็ต้องกดเบาๆครับ ดูผมกดนะ กดแบบสะกิดเบามากแบบไฟช็อตน่ะ ถ้าจะให้นึกภาพก็คือกดแบบจิ้มแล้วไฟช็อตแล้วรีบยกนิ้วออกอะไรอย่างนั้นแบบหรือน้ำร้อนลวกอ่ะเอาอย่างนั้นเลย โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม